กันหรอกพอตกค่ำตกเย็นขึ้นมามาเล่นดนตรีเสียงมันดังไปบ้านผมผมจะหลับจะนอนจะพักจะผ่อนไม่ได้เลย
อืม
โวยวายอยู่แบบนี้จนน้องอะค่ะร้องไห้เลยนะหันไปซบแบบเพื่อนที่อยู่ข้างๆกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันออกมาเอาไปดูกันหน่อยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอเปิดเครื่องเสียงดังเข้าไปในบ้านผมเนี่ย เปิดให้เขาเปิดเบาๆหน่อย
ได้เดี๋ยวผมจัดการนะครับ
จัดการเลย
ป้าใจเย็นๆป้าใจเย็น
มันทุกวันเลยโอ้โห น่าเบื่อจริงๆเลย
ว่างไหม
มันทุกวันไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
บอกให้เขาเปิดเบาๆหน่อย มันยากมากไหมเปิดเบาเนี่ย
ได้
ไม่ยากใช่ไหมเปิดเบาๆหน่อย โอ้โห
แจ้งการตลาดหน่อย
ผมมานี่สองครั้ง
โอเคพี่โอเคน้องเขากลัวแล้วนะ
เปิดเบาๆหน่อย
นี่แหละค่ะคลิปต้นเรื่องนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาน้องสองคนนี้เขามาเล่นดนตรีร้องเพลงเปิดหมวกกันค่ะเป็นตลาดนัดที่หน้าห้างแห่งหนึ่งแถวรัชดากันละกันแล้วคุณลุงท่านนี้เดินเข้ามาต่อว่าเสียงดังจังเลยเล่นเบาๆหน่อยได้ไหมมันหนวกหูบ้านลุงเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วลุงยังบอกว่าเดินมาพูดครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครั้งแรกเนี่ยประมาณเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ยังมาเล่นอีกเหรอเสียงดังรบกวนทุกวันแล้วน้องผู้ชายอะค่ะที่เป็นคนที่ร้องเพลงอะก็ค่อยๆไปเบาที่ลำโพงนะลดเสียงลงน้องผู้หญิงก็ค่อยๆลองกดเล่นต่อสักพักหนึ่งลุงเดินกลับมาอีกบอกมันยังดังอยู่เลยคราวนี้เริ่มเสียงดังขึ้นแล้วตัวคุณลุงนะลุงอะเสียงดังกว่าดนตรีแล้วนะตอนนี้ค่ะจนน้องผวาตัวสั่นแล้วก็น้ำตาคลอไปเลยจากนั้นเจ้าหน้าที่ค่ะก็มีทั้งรปภ.เจ้าหน้าที่ของห้างรวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายประชาชนแถวนั้นเริ่มมาแล้วเริ่มมาช่วยดูช่วยปลอบน้องแล้วนะคะคลิปนี้หลายคนเห็นแล้วบอกว่าสะเทือนใจจังเลยอะทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ล่าสุดเรื่องไปถึงคุณกัญจนาศิลปะอาชาค่ะที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษาติดตามและเร่งรัดขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ลงพื้นที่ไปหาน้องพิมพ์นะคะน้องพิมพ์น้องผู้หญิงที่เล่นอิเล็กโทรนแล้วตอนนี้เนี่ยพาน้องไปเล่นที่ศูนย์อาหารภายในตลาดย่านบางใหญ่แล้ว
อืม อืม
คนละจุดกับในคลิปนะคะในคลิปนรัชดานะตอนนี้น้องมาอยู่ที่บางใหญ่น้องพิมพ์ยังคงมีน้ำตาคลออยู่เลยน้องบอกว่าเพิ่งเคยเจอแบบนั้นนะครั้งแรกตอนนั้นตกใจมากแล้วก็คิดถามตัวเองตลอดเลยว่าทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ตัวหนูเองเอาความสุขผ่านเสียงดนตรีมามอบให้เผื่อว่าจะมีคนติดต่องานจ้างงานจะได้เอาเงินมาส่งเสียตัวเองเรียนส่วนภาพที่ต้องไปหลบข้างหลังของเพื่อนเพราะไม่แน่ใจเขาว่าที่เขามาเนี่ยเขามีอาวุธอะไรมาหรือเปล่าเพราะน้องมองไม่เห็นตอนนี้ทางพ่อกับแม่ให้กำลังใจน้องแล้วนะคะ
ค่ะ หนูไม่เคยเจอมาก่อนแล้วแบบว่าเฮ้ยมันเราอุตส่าห์แบบ เอาความสุขไปมอบให้นะเป็นความสุขแห่งแสงดนตรีที่แบบเฮ้ยเขาอาจจะแบบอยากให้เขามาเอ็นดูเราอยากให้เขาแบบเฮ้ยอาจจะมีติดต่องานที่หนูหลบข้างหลังอะไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่แค่หนูกลัวคำพูดของเขาไม่พอนะหนูไม่แน่ใจไงคะว่า มันจะมี อาวุธมีมีดมีอะไรที่เป็นของอันตรายอยู่กับเขาไหมหรือว่าเขาอาจจะแบบทำร้ายตบตีอะไรด้วยไหมเพราะหนูก็กลัวเหมือนกันเพราะอีกอย่างแบบหนูไม่เคยเจอมาก่อนเพราะหนูก็กลัวว่ามันจะเกิดภัยกับตัวเองได้เหมือนกัน
เหตุการณ์จบลงด้วยยังไงครับวันนั้น
จบลงด้วยที่ว่า ในการหยุดเล่นดนตรี ทันทีทันใดค่ะที่ หนูแบบ ยังดีที่มี รุ่นพี่สาขามาช่วยไว้อะพี่เขาก็ไปเป็นเพื่อน
น้องเรียนหนังสืออยู่นะคะ เป็นนักศึกษาบ้านอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าเขามาเรียนที่กรุงเทพ คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่เวลาคุณแม่บอกนะ เวลาที่น้องเนี่ยมาเล่นดนตรีมาเปิดหมวกแบบนี้ส่งให้แม่ดูทุกวันดูตลอดเลย
นะคะก็น้องอยากหารายได้เพิ่มมาค่ะ
ใช่ค่ะ
ขณะที่คุณวัฒนานะคะเป็นคนที่มาเล่นดนตรีกับน้องเนี่ยก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่น้องเจอบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากน้องกลัวเลยไม่กล้าเล่นไม่กล้าร้องเพลงเลยนะคะตัวเองก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้ความสำคัญกับผมแล้วก็น้องนะคะในการช่วยเหลือย้ายที่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะให้กำลังใจคือขวัญน้องเสียไปแล้วนะคะก็เล่ยทำให้มาขอบคุณกันในวันนี้คุณกาญจนาบอกว่าก็ตั้งใจมาค่ะมาดูความสามารถนะคะของน้องมาให้
ค่ะ ใช
ว่า
กำลังใจแล้วก็จะดูว่าตัวเองเนี่ยช่วยอะไรน้องได้บ้าง
คือตัวเองก็มองแง่ดีเนาะก็ต้อง
เบื้องต้นตอนนี้น้องขาดพวกลำโพงพวกไม้เท้าขาวซึ่งเธอก็จะจัดหาให้นะคะก็ขอให้กำลังใจผู้พิการทุกคนที่ต่อสู้ชีวิตอยากให้มีที่ยืนมีโอกาสในการดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมและในวันนี้ค่ะทางพม.จะไปเจรจากับผู้บริหารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอใช้พื้นที่แถวสยามให้น้องเนี่ยไปแสดงดูซินะคะน่าจะเหมาะกับน้องมากกว่า
ขอบคุณคุณลุงคนนั้นนะ ถ้าไม่มีเขานะ น้องพิมพ์แล้วก็เพื่อนก็คงไม่ได้ดังจนเป็นข่าวแล้วก็เป็นที่สนใจ ต่อไปนี้เชื่อว่าเขาคนก็จะติดตามดู
ตรงนั้นก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ตรงนั้นก็มีบ้างอยู่แล้วนะมีเด็กๆมีคุณยายอยู่อะไรก็มีหลายจุดนะคะที่สยามนอกจากนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความช่วยเหลือนะเบื้องต้นที่ให้ไปกับน้องนะคะทีมข่าวก็ลงไปที่บริเวณย่านรัชดาคุณผู้ชมห่างจากบ้านของคุณลุงในคลิปเนี่ยประมาณ
เป็นลาน คอนเสิร์ตอ่ะ ความช่วยเหลือค่ะ
30 ถึง 40 เมตรก็คือจะไปคุยกับคุณลุงนั่นแหละไปคุยว่าเนี่ยเขาย้ายไปแล้วคุณลุงยังไงอะไรนะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปปรากฏว่าจุดที่น้องทั้งสองเล่นดนตรีเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็บ้านอยู่แถวๆเนี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการไปพยายามสอบถามความจริงอีกฝั่งอะว่าคุณลุงแฮปปี้ไหมเขาออกไปแล้วหรืออะไรอย่างไรหรือเสียงมันดังขนาดไหนแต่ไม่เจอค่ะก็บ้านของคุณลุงก็ปิดเงียบนะคะ
เป็นยังไง แต่ไม่เจอนะ ปิดเงียบไปเลย
แต่บ้านก็ใกล้จริงๆอะใกล้ใกล้ห้างสุดๆเลยอะค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย